กำลังฐานพรานนะคะกองร้อยฐานพรานที่สองหนึ่งศูนย์เก้าค่ะกองบังคับการควบคุมที่สามกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะได้ไปสนธิกำลังจับกลุ่มผู้ต้องหาค่ะเป็นเครือข่ายค้ายาบ้าในเขตพื้นที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะ ไปดูปฏิบัติการของกองบังคับการควบคุมที่สามกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์เก้าหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบเอ็ดได้รับแจ้งว่าพบกระสอบปุ๋ยนะคะวางทิ้งไว้ที่ป่าริมโขงบ้านหาดเบี้ยหมู่ที่เจ็ดตำบลปากชมอำเภอปากชมจังหวัดเลยจึงได้จัดกำลังร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่หกตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากชมค่ะฝ่ายปกครองกองร้อยสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดที่หนึ่งหมวดสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดที่สองและหน่วยงานความมั่นคงส่วนที่เกี่ยวข้องไปเข้าตรวจสอบนะคะบริเวณดังกล่าวไปพบถุงปุ๋ยดังกล่าวซุกซ่อนอยู่ที่ก่อหญ้าริมน้ำโขงจากนั้นก็มีการเฝ้าซุ่มตรวจดูนะคะก็มีผู้ต้องสงสัยอายุสามสิบสองปีค่ะขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดแล้วก็เดินลงไปหยิบถุงยาบ้าขึ้นไว้บนรถจักรยานยนต์เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวทันทีนะคะเพื่อขอตรวจค้นก็พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในกระสอบจำนวนห้าแพ็คกับอีกหนึ่งมัดรวมเป็นยาบ้าจำนวน สามหมื่นสองพัน เม็ดโดยผู้ต้องหาเนี่ยก็ให้การรับสารภาพนะคะว่าได้ค่าจ้างในการขนยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่น บาทก่อนจะให้การถึงตัวผู้ว่าจ้างที่ให้ตนเองมารับยาบ้าที่บริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังเนี่ยแหละค่ะไปปิดล้อมตรวจค้นที่บ้านพร้อมกับจับกุมตัวผู้ว่าจ้างรายนี้พร้อมได้ของกลางยาบ้าอีก สามแสนสองหมื่น เม็ดและรถจักรยานยนต์ห้าคันส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากชมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ